รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรค หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพ ให้ห่างไกลจากโรค ทางช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โควิด ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ มาดูแนวทางการแก้ไขปัญหาในยามวิกฤตของชีวิต คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝาก ห้ามพลาดนะคะ ช่วงคุยกับหมอ ภูมิแพ้ ยาแก้แพ้ ชนะทุกสิ่งจริงหรือ มาดูกันว่า วิธีการดูแลตัวเองจากโรคภูมิแพ้ หรือวิธีการเอาชนะโรคภูมิแพ้ต้องทำอย่างไร ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดย ยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดย มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม ดูแลด้วยใจ ห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย เซฟ กลั่นกรองความสุขทุกที่ทุกเวลา เครื่องกรองน้ำคู่คนไทยกว่า สี่สิบห้า ปี
รอบรู้สู้โควิดวันนี้จะมาคุยให้ฟังว่าวัคซีนโควิดไม่น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะขณะนี้มีคนที่ไม่ยอมฉีดวัคซีน โดยเฉพาะคนที่อายุ หกสิบ ปีและมีโรคเรื้อรังอยู่ ยังไปฉีดวัคซีนไม่ถึงครึ่ง ทำให้เวลาป่วยแล้วถึงตายจำนวนมาก กลุ่ม หกศูนย์แปด คือเป็นอายุเกิน หกสิบ ปี มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรคได้แก่เบาหวานความดัน เป็นมะเร็ง หืดหอบ หายใจไม่สะดวก เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตจากเส้นเลือดตีบตันในสมอง เป็นโรคตับ โรคไต หรือว่าโรคภูมิแพ้ ภูมิตัวเอง คือภูมิต้านทานไม่ขึ้น คนกลุ่มเหล่านี้รวมทั้งหญิงตั้งครรภ์ด้วย ก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่สุดที่จะ เมื่อเป็นโรคโควิดแล้วจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต ก็จะมาเชิญชวนไปฉีดวัคซีนกัน เหตุที่ไม่ฉีดวัคซีนเพราะไปฟังว่าวัคซีนมีผลข้างเคียงมากมายที่จะทำให้ถ้าฉีดแล้วจะเป็นอันตรายถึงตาย ความจริงการฉีดวัคซีนเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฉีดไปล้านคนนี้จะมีอาการแพ้รุนแรงเนี่ยเพียงหนึ่งคนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคนที่เหลือนี่ก็จะมีอาการข้างเคียงระดับเบาๆระดับ ไม่สูงเป็นระดับที่หนึ่ง ขณะนี้จำนวนคนที่ตายเนี่ย ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกือบทั้งร้อยเนี่ยเป็นคนกลุ่มที่ไม่ฉีดวัคซีน หรือฉีดไม่ถึงสามเข็ม เพราะฉะนั้นผมอยากจะขอเรียนให้ทราบว่าวัคซีนไม่น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะว่าฉีดไปแล้วก็มักจะมีอาการแค่ไข้ต่ำๆ ไม่หอบไม่เหนื่อยถ่ายเหลวนิดหน่อย มีอาการคล้ายๆ ปวดกล้ามเนื้อนิดๆหน่อยๆ กินอาหารได้อยู่แต่อาเจียนถ่ายเหลวได้ไม่เป็นไร อย่างนี้เราเรียกว่า อาการข้างเคียงโควิดแบบเบาๆ แต่ถ้ามีรุนแรงก็คือเริ่มถ้าฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยภายใน สิบห้า นาทีเนี่ย เราก็รออยู่ที่บริเวณที่ฉีดอยู่แล้ว หมอเขาก็จะช่วยเหลือเราได้ ถ้าฉีดไปแล้วเกิน สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที ครึ่งชั่วโมงกลับบ้านไป ถ้าฉีดแล้วมีอาการแน่นหน้าอก อาเจียนมาก แล้วควบคุมกล้ามเนื้อไม่ได้ อย่างนี้ก็ไปโรงพยาบาลโดยด่วน อาการเวลาฉีดเข้าไปนะ ยังไงก็ตามก็อยากจะเรียนว่าผู้ที่อายุเกิน หกสิบ แล้วก็มีโรคประจำตัวเนี่ยมักจะกลัวว่าญาติไปฉีดแล้วอาการจะรุนแรงขึ้น ขอให้สบายใจถ้าไปแล้วหมอเห็นว่าไม่ควรฉีดก็จะไม่ฉีดให้ โดยเฉพาะถ้ามีโรคประจำตัวแล้วยังควบคุมไม่ได้ เช่นความดันควบคุมไม่ได้ เบาหวานควบคุมไม่ได้ หรือมีเลือดออกง่าย หรือว่าเป็นมะเร็งนอนโรงพยาบาลอยู่ หรือมีอาการไข้สั่น หายใจไม่ค่อยสะดวก ใจสั่น อาการยังควบคุมไม่ได้เนี่ยหมอเขาจะไม่ฉีดให้นะครับ อย่าไปกลัวนะครับ ถ้ากลัวแล้วเราไม่ฉีด โอกาสตายสูงมากกว่าที่ไปฉีดแล้วจะมีการแพ้ถึงตาย เมื่อฉีดแล้วยังจะต้องใส่หน้ากาก อยู่ห่างๆ ล้างมือ แล้วก็ ไม่ไปในที่ที่แออัด โดยเฉพาะคุณกลุ่ม หกศูนย์แปด นี่ยังตายวันหนึ่งเป็นเกือบ ยี่สิบ คนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ปลอดภัยไม่ติดโรคโควิด โดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้มีโรค ประจำตัวนะครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก เคลียร์ สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆอืมจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ปวดเมื่อยคอ
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยขา
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยไหล่
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยหลัง
ยันฮีโคเพน ยันฮีโคเพน ครีมสมุนไพร บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย จากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการปรับชีวิตค่ะ แก้วิกฤตอย่างไร เพราะว่าสังคมในทุกวันนี้นอกจากเรื่องสุขภาพปัญหาสุขภาพปัญหาปากท้องแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราต้องมาโฟกัส แล้วก็แก้ให้ถูกจุดนั่นคือเรื่องของการแก้วิกฤตในชีวิตต่างๆ วันนี้คุณหมอพรเทพบอกว่ามีเคล็ดลับมาฝากจะเป็นเรื่องอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปคุยกับคุณหมอพรเทพค่ะนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย คุณหมออยู่กับมี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
ค่ะคุณหมอ
ช่วงนี้ลำบากหน่อยนะฮะพี่น้องเพราะว่าเจอปัญหาเรื่องโควิดมาสองปี
อืม ค่ะ
แล้วต่อด้วย ยูเครนกับรัสเซีย
สงคราม
สงครามก็ทำให้เราเนี่ยเจอปัญหาซ้ำซ้อนมากมายทำให้บางคนท้อแท้บ้าง
อืม
มากเลย
ค่ะ
ก็อย่าไปถึงกับซึมเศร้าแล้วก็คิดฆ่าตัวตายนะเรามีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นบุญแล้วนะเราได้เกิดได้มาอยู่ในประเทศไทยเราที่มีอาหารการกินสมบูรณ์
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราจะต้องแก้ปัญหาให้มันรู้เรื่องไปทีละน้อยทีละน้อยอย่างไร
อืม
แล้วให้เรากลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อย่างไรทีนี้วันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องเทคนิคการแก้ปัญหาวิกฤตของชีวิตวิกฤตครอบครัว
ค่ะ
วิกฤตการค้าเศรษฐกิจทั้งแปด แปดข้อมันมีแก้นี้แยะเลยนะแต่ผมหยิบมาแปดข้อที่สำคัญสำคัญเลยนะ
อืม ค่ะคุณหมอ อืม
เพื่อให้ชีวิตรอดไปได้นะฮะ
ใช่ค่ะเพราะพื้นฐานในครอบครัวแล้วก็พื้นฐานในสังคมแต่ละคนก็ต่างกันนะคุณหมอวิกฤตมันก็เลยอาจจะมากน้อยต่างกันแต่ก็ยังมีวิกฤตอยู่ในนั้น
ใช่ คือไม่ว่าคนรวยหรือจนเนี่ยนะมันก็มีปัญหาหมด
ค่ะ
วิกฤตนี่เกิดขึ้นได้มากมายเลยเพราะวิธีการแก้ปัญหาไม่ถูกต้องนะแล้วเราเราจะแก้ยังไงข้อที่หนึ่งเลยนะ
อืม ค่ะ
จะต้องมีช่องว่างระหว่างเรากับปัญหาหยุดคิดออกจากปัญหาไปสมมติว่าปัญหาอยู่ที่โรงงานอยู่บริษัทออกจากโรงงานออกจากบริษัทไปไปอยู่เงียบๆสบายๆหยุดคิดหายใจเข้ายาวเข้าออกลึกๆอย่าไปวนเวียนอยู่เนี่ยนะวางไว้ก่อนถ้าวางไม่ลงก็จดไว้ก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
เราเลิกที่จะรับอะไรเยอะๆแยะๆมาทางโซเชียลมีเดียทางมือถือทางอะไรบางคนถึงกับโอ้โชคดีนะไปเข้าวัดถือศีลเลยแล้วก็เอาปากกาเอาสมุดเอาโทรศัพท์อะไรฝากไว้ที่บ้านเลยไม่ต้องเอาไป
อืม ค่ะ
อยู่ตรงนั้นก็อยู่กับธรรมชาติบางคนไปบวชเลยนะโอ้มีความสุขมากอยู่กับต้นไม้อยู่กับเสียงนกเสียงกาแล้วก็อยู่กับพระอาจารย์ได้คุยวิธีการชีวิตที่ดีเรื่องของศาสนาคำสอนต่างๆมันเรื่องแต่ดีๆแต่บางคนไม่ต้องขนาดนั้นนะบางคนก็ขอไปนั่งนอนอยู่แถวทะเลหรือกลับไปบ้านไปหาพ่อหาแม่
ค่ะ ลาพักผ่อนบ้าง
เออพักผ่อนนะออกจากปัญหาไปใช่ไหมน้องมี่เคยไหมไม่ไหวแล้วขอลาพักผ่อนห้าวันนี่
<chuckles> ค่ะใช่ค่ะ อืม
ให้ออกไปก่อน
กลับไปเอากำลังใจไปเติมกำลังใจที่บ้านอืม
อ่าอันนี้อันที่หนึ่งเราออกไปนะอันที่สองคือบางปัญหาเนี่ยมันแก้ได้พรุ่งนี้
ค่ะ
บางปัญหามันแก้ได้เดือนหน้า บางปัญหานี่รอ ปีหน้า
อืม
บางการปัญหารอชาติหน้าอย่างเราเรามีหนี้อยู่ห้าสิบล้านเนี่ย
ค่ะ
สงสัยชาตินี้ก็แก้ไม่หมดอ่ะ แล้วก็เอาที่ง่ายๆก่อนไอ้ที่มัน
<laughs>
หนี้เล็กๆใช้พลังงานน้อยๆใช้งบประมาณน้อยๆ
อืม
ใช้เราแก้เองได้เราทำเองได้นะน้อยๆมาแก้ก่อนวางวางได้วางนะทีนี้ต่อไปนี่ปัญหาข้อที่สามคือให้วิเคราะห์ว่าปัญหานั้นน่ะมันเกิดจากจิตใจเราเกิดจากคนอื่นในที่ทำงานเราหรือจากสถานการณ์นอกนอกบริษัทเรานอกบ้านเรา
อืม ค่ะ
ถ้ามันอยู่นอกบ้านเรามันไกลมากเราแก้ยากเราปล่อยมันก่อน
ปัจจัยอะไรใช่ไหมเออ
อ่าปัจจัยปัจจัยเพื่อนปัจจัยคนใกล้เราเนี่ย วางไว้ที่วางไว้นิดหนึ่ง
อืม
ปัจจัยจากจิตใจเราขุ่นมัว ทะเลาะคนเรื่อย จิตใจไม่ดีแก้ที่เราก่อน
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่คนไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ
คนส่วนใหญ่ก็จะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยพอคำว่าอะไรปุ๊บไม่ได้มองที่ตัวเอง
อ่ะ
มองข้างๆก่อนมองปัญหาที่อยู่ข้างหน้าหรือบางทีลืมมองตัวเองอะคุณหมอ
อ่า นี่ไงนี่ข้อต่อไปเลยข้อที่สี่จากจากที่เราแก้ตัวเองคือเราต้องมองกลับมาที่ตัวเราเอง
ค่ะ อา
เราเป็นคนขี้โมโหป่ะ
เอเช็กก่อน
เออเช็คก่อนเราเป็นคนขี้เกียจหรือเปล่า
อืม
เราเป็นคนขี้กังวลหรือเปล่าถ้าเป็นหาทางแก้ซะแก้ที่เราก่อนนี่ข้อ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 ที่สี่นะ
ค่ะ
ข้อที่ห้าคือเล็กกับใหญ่
ค่ะ
ถ้าปัญหาใหญ่ๆวางไว้ก่อน เอาปัญหาเล็กๆมาทำก่อนนะเช่นมันไม่คอมพลิเคทมันเป็นเรื่องที่แก้ได้ด้วย คนสองคนแก้ได้ด้วยการ ซื้อของมาใส่ก็จบอะไรเงี้ยนะอะไรที่ง่ายๆตัดเสร็จเอาเอาแก้ก่อนอันนี้ข้อที่ห้านะ
อืม ค่ะ
ข้อที่หกก็คือเราสำคัญมากๆเลย เราต้องไม่ท้อแท้นะ เราต้องหาโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น เราต้องไปฝึกทักษะตัวเอง เราต้องไปอบรม จะต้องไปพบเพื่อน
อืม
แล้วเราก็จะต้องให้รู้ว่า ความไม่ท้อแท้เนี่ยมันเกิดได้ถ้าเรารู้ว่า มันเป็นปัญหาอย่างนั้นทุกคนก็เจอเราก็จะไม่ท้อแท้นี่มีเพื่อนรักไหมที่คุยได้ทุกเรื่องเลย
อืม มีค่ะคุณหมอมีค่ะเพื่อนสมัยเรียน
เออก็ เออก็ต้องหาเพื่อนละ
ค่ะ
เฮ้ยเรื่องนี้ทำไงเนี่ยบางทีแค่โทรไปทีเดียว เขาบอกช่องทางให้ไม่หมดเราคิดออกเลย
ค่ะ
หรือว่าหาเจ้านายที่น่ารักที่เคยช่วยคิด
อืม
ปรึกษาหน่อย
ค่ะ
หาทางออกให้เจอแล้วไม่ท้อแท้
อืม
คือปรึกษาคนนะอันนี้เป็นข้อที่หกนะข้อที่เจ็ดอันนี้มาใกล้ตัวที่สุดเลยเรื่องเงิน
ค่ะ <chuckles>
ปัญหาตอนนี้เป็นปัญหาเศรษฐกิจเลยนะ
โอ้ ค่ะคุณหมอ
แล้วมันก็จะคิดวกวนอยู่นี่แหละจริงๆแล้วหารู้ไหมว่าไอ้ปัญหาการเงินนี่เกิดขึ้นจากตัวท่านเอง
อืม
กินก็ต้องกินปลาหูฉลาม ปลาต้องปลาทะเลของแพงๆทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
เสื้อก็ต้องเสื้อแบรนด์เนมทุกอย่างต้องดีที่สุดเลิกมันบ้างได้ไหม
อันนั้นคือการใช้ชีวิตเนาะคุณหมอ
คือเรื่องการเงินนี่มันเกิดจากการที่เราใช้เงินไม่เป็นเพราะเราไปหลงไหลกับวัตถุนิยม
อ้อ ค่ะ ไม่ได้ไง บางคนบอกว่าไม่ได้ ฉันอยู่ในสังคม ฉันต้องแบบมาก่อนค่ะ
ไม่ต้องไปแข่งกันเลย เรื่องเงินนี่มันเกิดสาเหตุจากเราเองด้วยนะ
อืม
บางคนหนี้เป็นร้อยล้านที่บ้านมีรถห้าคันมีคนสองคน
อา ขับพร้อมกันยังไง <laughs>
ก็ เออก็ซื้อรถมาเรื่อยๆอยากได้ซื้อมา
ค่ะ
ต้องตัดออกอะไรที่ไม่จำเป็นตัดออกตัดออก
ค่ะ
แล้วพี่พิจารณาว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหนจะหาเงินเพิ่มยังไง
อืม
ต้องหาวิธีการใหม่ๆไปอบรมวิธีขายทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ไหม
ค่ะ
ออนไลน์ได้ไหม
ช่วงนี้เนาะ
ไปอบรมเลย
หลายแพลตฟอร์ม
หาวิธีการใหม่หาแล้วทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็สุดท้ายเลยนะทำดีที่สุดแล้วในเท่านี้
อืม
ก็พอใจพอเพียง
ค่ะ
แล้วกลับไป พื้นฐานของความสุขของคนก็คือ ครอบครัว ลูก ภรรยาเพื่อนฝูงอันนี้คือพื้นฐานของความสุขปัญหาทุกอย่างมันแก้ไม่ได้หรอกครับแต่ว่าสุดท้ายเราต้องอยู่เพื่อที่เราจะได้อยู่ได้อย่างมีความสุขแปดข้อนี้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นช่องว่างปัญหา บางปัญหาแก้ได้ไม่ได้บางปัญหาแก้ที่ตัวเรา
อืม
เล็กใหญ่นะมองกลับมาที่ตัวเองไม่ท้อแท้แล้วการเงินรู้จักเพียงพอพอเพียงทำดีที่สุดแล้วก็พอใจ
ค่ะ
แล้วให้มีความหวังว่าพรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้ถ้าเราเริ่มต้นดีๆมันไม่มีเร็วไปกว่านี้หรอกครับถ้าเราทำดี
ค่ะ
ต้องมีวันดี วัน ทุกวันมีพระอาทิตย์ขึ้นมีพระอาทิตย์ตกดินนะ มีน้ำขึ้นมีน้ำลง เราอยู่ในช่วง ลงต่ำสุดเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะขึ้นไป ขอให้อึดอีกนิดสู้อีกหน่อย เดี๋ยวเราก็จะไปออกไปยัง จุดที่เราต้องการจนได้
ค่ะ
ให้มีความหวังครับ
ค่ะ วันนี้ทีมงานของเราแล้วก็คุณหมอก็ส่งกำลังแรงใจให้กับทุกคนนะคะ ที่มีวิกฤตอยู่ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ทุกเรื่องเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย เรียงคุณค่าวิตามิน อร่อยได้นมได้เนื้อ
บี เอส ซี Soy รสไหนตอนไหนก็อร่อย บี เอส ซี Corn Soy บี เอส ซี Sesame Soy บี เอส ซี Coconut Soy บี เอส ซี โกโก้ Soy เรียงความอร่อย เรียงคุณค่าวิตามิน สี่รสสี่อร่อย ลองเลย ถามหา บี เอส ซี Soy ได้ทุกที่
อ้ำเลือกอะไรอยู่หรอ
เลือกซอยเกิดจ้ารีวองซอยเกิดไง มีไฟเบอร์สูง เจ็ดพัน มิลลิกรัม แถมมีโปรตีน หกพัน มิลลิกรัม แล้วยังอร่อยมาก
ดีมากอย่างเงี้ยต้องลองบ้างละ
รีวองที่ท็อปส์นะครับ มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ นอกจากเรื่องโควิดที่เราต้องรับมือแล้วก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่ อีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนบอกอุ้ยมันยังอยู่แล้วก็ยังเป็นปัญหาอยู่นั่นคือเรื่องของภูมิแพ้ เอ๊ะภูมิแพ้เกิดจากอะไร แล้วยาแก้แพ้เนี่ยชนะทุกสิ่งจริงหรือ วันนี้เรามาไขข้อสงสัยกันค่ะ เราจะร่วมพูดคุยกับนายแพทย์อาสาธีรานวัตกรรมนะคะ ท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปฏิบัติการบริษัทมิตรไมตรีการแพทย์จำกัด ตอนนี้คุณหมออยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
คุณหมอคะ เมื่อสักครู่นี้ที่มี่เกริ่นไปคุณผู้ชมนั่งฟังอยู่ก็ใช่ค่ะคุณหมอ ตอนนี้บางทีแยกไม่ออกเพราะว่าเรื่องของโควิดเนี่ยมันเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ
อืม อาใช่ใช่ครับ
อาการ เอาสบคบอก กระทรวงสาธารณสุขบอก แล้วฉันเป็นไหม แล้วตอนนี้ภูมิแพ้เนี่ยมันแยกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ วันนี้เราเลยอยากจะคุยกันเรื่องนี้ค่ะ
อาถือว่าค่อนข้างดีเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อต้องพูดอย่างงี้ครับว่าตัวภูมิแพ้เนี่ยเป็นภาวะที่ร่างกายมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆรอบตัวเราไวกว่าปกติครับผมอาจจะเป็นลักษณะของผเอ่อเอ่อฝุ่นละอองเกสรเอ่อขนสัตว์หรือว่าเป็นอาหารการกินของเราเนี่ยแหละครับผมที่เวลาเรารับเข้าไปแล้วปกติเราก็อาจจะไม่ได้มีอาการอะไรครับแต่ว่าพอคนที่มีกลุ่มอาการภูมิแพ้เนี่ยก็อาจจะมีอาการหรืออาการแสดงที่มากกว่าคนทั่วๆไป
อ่า อืม อืม
ครับผมครับ
ค่ะ ก็คือบางทีเราไม่เคยแพ้แหละ แต่พอเรามาสัมผัสหรือมาเจอ หรือว่าบางคนบอกว่าเคยแพ้ถั่วอย่างเงี้ยที่เคยเห็นทั้งในภาพยนตร์อะไรที่เขายกตัวอย่างคุณหมอ
อืม อืมๆๆๆ
อันนั้นคืออาการมันออกรุนแรงขนาดนั้นเลย อันนั้นคือแสดงว่า อ้าว ตรงนี้แหละคือเขาแพ้นะ
อา
ใช่ไหมคะคุณหมอ
อาใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อไม่ว่าเราจะเห็นจากชีวิตจริงหรือว่าไปเห็นจากในละครอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็จะเห็นว่ากลุ่มอาการของภูมิแพ้เนี่ยครับผมจริงๆมันจะมีอยู่สามส่วนนะครับผมหลักๆนะครับผมพูดอย่างงี้ก็อาการส่วนแรกเลยก็จะเป็นอาการที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบผิวหนังครับก็จะมาด้วยเรื่องของโอเคผื่นคันผื่น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เห็นได้ชัด
อาถูกต้องบางคนเป็นผื่นนูนหนาเป็นผื่นลมพิษคันมากๆเหมือนยิ่งเกายิ่งมันยิ่งคันยิ่งแบบเห่อเยอะมากๆ ทีเนี้ยอันนี้ก็เป็นอาการที่อาจจะพบได้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะสัมพันธ์กับตัวสิ่งเร้าที่เป็นปัจจัยภายนอก
อืม
กลุ่มที่สองครับก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจ อย่างที่ผมบอกว่าบางทีก็จะมาด้วยเรื่องของรู้สึกคัดคัดจมูกมีน้ำมูกบางทีก็จะฟึดๆฟัดๆเหมือนหายใจไม่โล่งดังนั้นมันก็เลยดูว่าเอ๊ะโควิดมันก็แยกยากเหมือนกันอา
ค่ะ อืม <chuckles> ใช่ ข้างๆคนข้างๆก็กังวลเลย เอ๊ะกลัวคนข้างๆเขากังวลเราอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
ตก ใช่ๆตกลงตกลงเราเป็นโควิดหรือเป็นอะไรกันแน่ อันเนี้ยจริง
<chuckles> ค่ะ
ๆ ก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้ที่เป็นที่ทางเดินหายใจแต่ว่าบางคนถ้าเกิดเป็นรุนแรงมาก
อืม
โอ้โฮ ทางเดินหายใจบวม หายใจไม่ออก บางทีถึงขั้นหยุดหายใจ อันเนี้ยเป็นลักษณะที่แบบแพ้รุนแรงครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งเลยก็จะเป็นอาการที่เกี่ยวกับระบบทางเยื่อบุตา ก็จะมีแบบคันตา
อืม
เคืองตา อาจจะรู้สึกว่ามีน้ำตาไหลตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นอาการที่พบได้หลัก
ค่ะ
ๆ ของตัว ตัวภูมิแพ้อะครับผม
อื้อฮือ ฟังที่คุณหมอเล่ามาคุณผู้ชมนึกภาพตามเห็น เห็นภาพเลยนะ แต่คุณหมอคะ แล้วการวินิจฉัยที่เราจะไปตรวจเจอว่าแต่ละคนแพ้อย่างที่คุณหมอบอกมาเนี่ย
อืม
ขั้นตอนหรือรูปแบบการวินิจฉัยแนวทางเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
อืม โอ้ จริง ๆ ต้องบอกอย่างงี้ครับว่า จริง ๆ เราอาศัยเรื่องของประวัติอาการและอาการแสดงเป็นหลักครับในการช่วยวินิจฉัย
อ๋อ
เพราะว่าจริง ๆ แล้ว เอ่อ คนไข้ก็จะมาหาเราด้วยเรื่องของ โอเคล่ะ เป็นผื่นคันบ้างล่ะ บางทีฉันเพิ่ง เอ่อ ไป กลับบ้านไปนอน โอ้โฮ ฝุ่นไม่ได้ทำความสะอาด เป็นผื่นคันขึ้นมา
อืม
บางคนมีคันตา มีน้ำตาไหล หรือว่าบางคนอาจจะมีเหมือนเป็น
ค่ะ
เอ่อ เวลาเจออากาศเปลี่ยนเนาะ อย่างช่วงนี้ฝนก็มานะครับ ก็จะรู้สึกแบบคัดจมูก มีน้ำมูกใส ๆ ไหล แต่ว่าไม่ได้มีไข้หรือว่ามีอาการอื่น ๆพวกเนี้ยส่วนใหญ่เราจะอาศัยเรื่องของการ
อืม
การใช้ประวัติ แล้วก็อาการและอาการแสดงเป็นตัวประกอบการวินิจฉัยเป็นหลักครับผม
ค่ะ อืม ก็คือเวลาเดินไปหาคุณหมอ คุณหมอก็จะถามแหละว่า
อืม
ก่อนหน้านี้ทำอะไรมา เคยอย่างนั้นอย่างนี้ไหม ใช่ไหมคะรูปแบบอืม
อาถูกกระตุ้นด้วยอะไรบางอย่างที่เราเคยมีประวัติแพ้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ค่ะ แล้วเวลาวินิจฉัยเจอล่ะคะคุณหมอ บางคน เอ๊ะ คุณหมอ เจอแล้วจะต้องยังไงต่อคะเดินเข้าไปหาคุณหมอแล้วต้องยังไง
อืม เอาไงดี
การรักษาอะคุณหมอ
อา โอเค เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมต้องเกริ่นอย่างงี้ครับว่า นอกเหนือจากอาการหรืออาการแสดงเวลาที่เราไปหาคุณหมอเนี่ยครับผม
อืม
บางคนเขาก็จะรู้สึกว่า เออ ฉันไม่ค่อยแน่ใจ
<chuckles>
ฉันอยากจะลองตรวจให้เชิงลึกดูว่าตกลงฉันแพ้อะไรกันแน่ มันก็จะมีรูปแบบการตรวจที่เป็นการตรวจเฉพาะอะครับผม
อา ค่ะ
เอ่อ อันหนึ่งเลยก็คือเป็นเรื่องของการตรวจเลือดเพื่อดูว่าร่างกายของเรา เอ่อ เลือดของเราเนี่ยมันมีความไวต่อการถูกกระตุ้นด้วยตัวปัจจัยอะไรครับผม มันก็จะมีการรายงานออกมาเลยครับว่า
อืม
อ่า แพ้เป็นขนสัตว์ ละอองฝุ่น เป็นเรื่องของตัวแป้ง หรือว่าแพ้ตัวเกสรดอกไม้ ก็จะมีการระบุรายละเอียดเลย ซึ่งอันเนี้ยก็สามารถที่จะไปขอรับคำปรึกษาหรือว่าขอตรวจเลือดเพิ่มเติมได้
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นการตรวจแบบทางเฉพาะทางของทางคุณหมอภูมิแพ้โดยตรงเลยครับผม ก็จะเป็นเรื่องของการตรวจ
อืม
เอ่อ ผิวหนังเพื่อดูว่าผิวหนังเนี่ยมีการแพ้อะไรบ้าง ก็จะเป็นลักษณะที่มีการเอาตัว เอ่อ สารต่างๆ เช่น ตัวแทนของฝุ่นละออง ขนสัตว์
ค่ะ
แมลงนะครับ น้ำแป้งหรือต่างๆ มาฉีดเข้าบริเวณใต้ผิวหนัง เพื่อดูว่า
อืม
เอ่อ หลังจากฉีดเข้าไป เอ่อ มันมีการตอบสนองมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าเกิดอันไหนที่ว่าแพ้เนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่บ่งชี้ว่า
ค่ะ
เออ มันแพ้แน่ๆ เนี่ยเราก็จะอาศัยการตรวจเพิ่มเติม
อืม
แต่จริงๆผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหลักๆเราใช้การ ดูเรื่องของอาการอาการแสดงเป็นหลักมากกว่าเพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้มันเป็นเป็นส่วนเสริมครับผม
อืม ค่ะพอรู้ประเภท รู้วิธีการตรวจแล้ว เรื่องของการรักษาแนวทางของการตรวจให้เจอ
อา
คุณหมอคะ ทานยาหรือว่าวิธีการไหนที่มันจะคุมหรือมันจะหายอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอจ่ายยาหรือว่าดูแลคนไข้ยังไงคะ
จริงๆแนวทางการรักษากลุ่มเรื่องของภูมิแพ้เนี่ยครับมันเป็นลักษณะของการรักษาตามอาการเป็นหลักส่วนใหญ่แล้วครับผมคุณหมอจะดูอาการของคนไข้เป็นสำคัญแล้วก็จะมีการพิจารณาเลือกใช้กลุ่มยาแน่นอนครับก็คือกลุ่มยาแก้แพ้นั่นเองฮะอันเนี้ยจริงๆเราก็จะมีหลายๆคนก็คงจะโอเคเดินไปตามท้องตลาดไปร้านยาไปหาซื้อแต่จริงๆแล้วครับผมโดยรายละเอียดของตัวยาแก้แพ้เนี่ยมันจะมีทั้งในกลุ่มที่เป็นมีฤทธิ์ง่วงหรือไม่ไม่ง่วงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อืม <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
ยากลุ่มนี้ก็ต้องมาดูด้วยว่าออกฤทธิ์กับระบบไหนดีเพราะว่ายาบางตัวออกฤทธิ์เด่นในแง่ของลดอาการคันแต่ไม่ช่วยลดเรื่องของน้ำมูก
อืม ค่ะ
ยาบางตัวใช้ลดผื่นได้แต่ไม่ลดอาการคัน
เออ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเชิงรายละเอียดที่
ค่ะ
แนะนำว่าเวลาถ้ามีอาการจริงๆหรือยังไงคือเรามองว่าการเข้าไปปรึกษากับอาจารย์แพทย์น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าครับผม
อืม ค่ะ โรคนี้ถือว่าทุกคนมีโอกาสที่จะเป็นได้ ถ้าวันหนึ่งเรา เราไปสัมผัสหรือไปใกล้กับคำว่าเสี่ยง จุดเสี่ยง หรือสิ่งที่สัมผัสเสี่ยง คุณหมอคะ
อา
อยากให้คุณหมอแนะนำเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้หน่อยค่ะ
อาจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคืออันนี้เป็นปัจจัยด้านบุคคลเนาะ
อืม
คือบางคนอาจจะมีแนวโน้มที่อาจจะเป็นได้ง่ายกว่าคนทั่วไป
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมไออาการหรืออาการแสดงต่างๆเนี่ยโอเคมันเข้ามาการรักษาด้วยการใช้ยากลุ่มยาแก้แพ้เนี่ยก็อาจจะเป็นการรักษาหลักๆที่เราเลือกใช้แต่ว่าถามว่าวิธีการที่อาจจะดีมากกว่านั้นอันนี้ต้องบอกเลยว่ายาแก้แพ้รักษาได้ทุกสิ่งชนะได้ทุกสิ่งจริงไหมตอบได้เลยครับว่าไม่จริงนะครับไอการใช้ยาแก้แพ้เนี่ยมันก็ช่วยในแง่ของการบรรเทาอาการลดอาการแต่ว่าการป้องกันที่ดีที่สุดบางครั้งครับเรามีการรักษาเฉพาะเช่น
อืม อืม ค่ะ อืม
มีคุณหมอภูมิแพ้แนะนำในแง่ของการ รักษาเฉพาะด้วยการกระตุ้นร่างกายให้เหมือนมีความทนทานมีความ
ค่ะ
ทนต่อไอตัวสิ่งที่เราแพ้เนี่ยทีละน้อยทีละน้อยแต่ใดๆก็ตามพวกนี้มันเป็นการรักษาเฉพาะครับซึ่งเราอาจจะไม่ได้ประโยชน์มากนักเพราะว่าสิ่งที่ดีที่สุดครับมันคือเรื่องของการหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นเหล่านั้นครับผมถ้าเรารู้ว่าเราแพ้อะไรหลีกเลี่ยงแล้วก็พยายามป้องกันหรือว่าถ้าเกิดมีอาการขึ้นมาแล้วจริงๆครับควรไปปรึกษาแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆครับผม
อืม อา อืม ค่ะ โอ้โฮ คุณผู้ชมฟังแล้วนึกภาพตามเห็นภาพชัด รู้ทั้งสาเหตุเรื่องของความเสี่ยงการตรวจการดูแลรักษา แล้วก็ที่สำคัญเรื่องปัจจัยเสี่ยงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมหลีกเลี่ยงแล้วก็จะช่วย
ใช่จริงๆดีที่สุดครับผมฮะเพราะว่าภูมิแพ้เนี่ยจริงๆยาแก้แพ้ชนะทุกสิ่งจริงไหมตอบแล้วนะครับว่าไม่จริงเนาะ
ดีที่สุดเลยนะคะ ไม่จริงนะคะ อ่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องนี้
ครับผม
เชื่อว่าคุณผู้ชมไปปรับใช้แล้วก็ใครที่เป็นภูมิแพ้อยู่ ถ้าอยากเดินเข้าไปหาคุณหมอก็ปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด กินแบบ original อร่อยชิวๆอยากแซ่บจิ้มไปเลย อยากฟิน ราดช่ำๆวันมันๆราดหรือผัดก็จัดไป อยากชุ่มๆ จุ่มไปเลย หรืออยากหรูก็เอาไปย่าง หอม อร่อยกับเตได้ทุกสไตล์ ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด